อ๋อ มาแล้ว รอบของเฮียเจ้าหนอง โอ้ วาญะเลยบาดพี่น้องเอ้ย อันหนึ่งตั้งไว้ ตั้งเรียงไว้ ยกอีกอันหนึ่ง อีกสาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ดูเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ พี่น้องเอ้ย เสือนอนกินเนี่ย เขาเรียกเสือนอนกิน ไม่มีที่ใส่ ที่ใส่เต็มแล้วครับ ต้องหาที่ใส่แล้วเนี่ย
เต่าก็มี
เต่า เต่าเข้าสอง โอ้ อุ้ย ปลาก็เข้า เต่าก็เข้า โอ้ พี่น้องเอ้ย
แม่เอ้ย โอ้ แม่เอ้ย แม่เอ้ย
โอ้โห
เต่า เต่า เต่า
เต่าก็เข้า ที่ใส่ไม่มีแล้วปลาครับ
เต่าออกก่อนแรก
อีกอันหนึ่ง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย โอ้โห ที่ใส่ไม่พอครับ ที่ใส่ ดูแล้ว ที่ใส่เต็ม เสือนอนกิน โอ้โห เพิ่งได้มั้งปีนี้ เพิ่งได้หนักๆ ทั้งปีนี้ ดูท่า ดูพี่น้อง นี่อันแรกก็ขึ้นครึ่งกระชังแล้ว เต็มถุงผักแล้วนี่
อันนี้ไม่ออกก่อน
โอ้ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ ป๋าสิทธิ์ เบิ่งเอาป๋าสิทธิ์ เสือนอนกินนี่ จะไปหาตกกับประกองกายอยู่หั่นละ อุ้ย มันเขาเฮ็ดแน่น นี่แหละเสือนอนกินนะป๋าเอ้ย เอาว่ารอบเนี่ยแบบสูตรนี่ เอากระสัง
ออกบ่ได้ ออกตัวนี้บ่ได้
เอาเต่า เต่าติดเต่าตัวเบ้อเร่อ ปูเต่าครับ ปูเต่า
เต่านี่ต้องปล่อยเด้อ
ปล่อยเต่าไม่เอาไม่ได้
เต่าเด้อ กินบ่ได้เด้
เต่าของปู่
อยู่พี่เพิ่นบ่ให้กิน นี่เพิ่นให้ปล่อย โอ้ย เล็บ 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 โอ้ย แม่เอ้ย
จบข่าว
ออกบ่ได้ดินี่
จบข่าว